ปัญหาหนึ่งนะครับที่สร้างความเดือดร้อนให้กับคนทั่วโลกก็คือปัญหาราคาอาหารที่พุ่งสูงขึ้นครับปัญหานี้นะครับเพียงปัญหาเดียวก็ทำให้เกิดการปฏิวัติในโลกอาหรับขึ้นมาได้นะครับและคนที่ได้รับความเดือดร้อนมากที่สุดจากปัญหานี้ก็คงหนีไม่พ้นคนยากจนในประเทศกำลังพัฒนาครับวิกฤตอาหารแพงเคยเกิดขึ้นมาแล้วครั้งหนึ่งนะครับเมื่อปี สองพันห้า ร้อยห้าสิบถึง
Cucumbers imported from Spain may be the source of an outbreak of E.
สอง พันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ช่วงนั้นนะครับสาเหตุหลักๆก็เป็นเพราะว่า
coli in Germany.
ธัญพืชมีราคา
Four people have died and there's been reports of a few infections in the U K, Sweden and Denmark.
สูงขึ้นอย่างรวดเร็ว แล้วก็เริ่มขึ้นตั้งแต่ปี สอง พันห้าร้อยห้าสิบ แล้วก็เพิ่มขึ้นอย่างชัดเจนจนถึง ช่วงมีนาคมปี
Three out of four of the vegetables in an organic shipment carried the harmful bacteria.
สองพันห้า ร้อยห้าสิบเอ็ด แล้วราคาอาหารเฉลี่ยช่วงนั้นนะครับก็เพิ่ม มากขึ้นถึงสองเท่าครึ่งทำให้ต้นทุนต่างๆก็
The tested cucumbers were being sold in Hamburg.
ขยับตามมานะ
Escherichia coli è patogeno della catena alimentare, punto d'origine gli animali ruminanti, in particolare i bovini e allevamenti.
ครับและสาเหตุปัจจัยอื่นๆนะ ครับก็ยังมี อย่างเช่นเรื่องของราคาน้ำมัน ที่ตอนนั้นก็พุ่งสูงเป็นประวัติการณ์แล้ว
I sanitari come prima norma hanno avvertito non bere latte caldo.
นอกจากนี้นะครับประชากรโลกที่ เพิ่มสูงขึ้น แล้วก็การ ปฏิวัติเขียวนะครับที่ทำให้รัฐบาลกับองค์กรระหว่าง
It's not, they say, due to Spanish cucumbers as originally thought.
ประเทศลดการลงทุนในภาคการเกษตร
Cousins Russian ban
ก็เป็นอีกหนึ่งปัจจัยที่ทำให้เกิดปัญหาในช่วงนั้น
more European vegetables, though.
ครับ
แต่ดูเหมือนว่าตอนนี้นะคะหลายฝ่ายมองว่าราคาอาหารแพงนั้นเนี่ยจะกลับมาอีกครั้งหนึ่งแล้ว ถึงขณะที่ประธานธนาคารโลกนะคะอย่างโรเบิร์ตโซลิกนั้นบอกไว้นะคะว่าอาหารแพงนั้นตอนนี้ถือว่าเป็นภัยคุกคามที่อันตรายที่สุดของคนยากจน ชาวตะวันตกนะคะที่อาจจะเป็นชนชั้นกลางนั้นเนี่ยอาจจะไม่ได้รับผลกระทบเท่าไหร่ เขานั้นเนี่ยอาจจะเสียค่าอาหารต่อเดือนเนี่ยนะคะอาจจะสัก สิบเปอร์เซ็นต์ ของรายได้เท่านั้นเอง
อืมครับ
แต่ถ้าเกิดเป็นคนยากจนในประเทศยากจนจริงๆเนี่ยอาจจะต้องใช้จ่ายนะคะเงินค่าอาหารเนี่ยมากถึง ห้าสิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของรายได้ในแต่ละเดือนเลยสำหรับสาเหตุนะคะที่ทำให้ราคาอาหารของโลกนั้นเนี่ยกลับมาแพงอีกครั้งหนึ่งแน่นอนนะคะเรื่องของราคาน้ำมันก็เป็นปัจจัยหลักเช่นเดียวกับเมื่อประมาณ
ครับ
สองถึงสาม ปีที่แล้วเช่นเดียวกันแม้ว่าราคาน้ำมันในตอนนี้จะไม่สูงเหมือนตอนปี สองพันแปด ที่เคยขึ้นไปถึง หนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ด เหรียญต่อบาร์เรลแต่แน่นอนนะคะว่าส่งผลกระทบไปถึงต้นทุนการผลิตหรือว่าต้นทุนในภาคการเกษตรค่าปุ๋ยค่าขนส่งค่าเครื่องจักรต่างๆรวมถึงพืชอาหารนะคะที่ถูกนำไปทำเป็นพืชพลังงานจำนวนมากก็เลยทำให้พืชที่ใช้เป็นอาหารนั้นเนี่ยมันลดน้อยลงแล้วก็ราคาแพงขึ้นค่ะ
อืม ครับอีกหนึ่งปัจจัยนะครับเรื่องของพฤติกรรมของผู้บริโภคครับอย่างที่ตอนนี้นะครับทุกคนก็รู้กันว่าชนชั้นกลางของประเทศกำลังพัฒนาก็มีเพิ่มสูงขึ้นเมื่อพวกเขามีเงินเพิ่มขึ้นพวกเขาก็หันมากินอะไรที่แพงๆมากขึ้นนะครับอย่างเช่นชาวจีนนะครับหากเทียบกับสิบปีที่แล้ววันนี้นะครับชาวจีนกินเนื้อมากกว่าถึงเกือบสองเท่าครึ่งแล้วก็กินนมกินผักกินผลไม้นะครับมากกว่าเมื่อก่อนถึงสามเท่าและเมื่อคนหันมากินเนื้อมากยิ่งขึ้นนะครับเกษตรกรเองก็หันมาทำปศุสัตว์มากขึ้นแล้วก็เอาพวกธัญพืชเหล่านี้นะครับมาให้สัตว์กินแทนที่จะเอามาเป็นอาหารให้กับคนกินราคาก็เลยพุ่งสูงขึ้นครับ
ค่ะ อีกหนึ่งสาเหตุนะคะก็คือระบบการอุดหนุนในภาคการเกษตรของสหภาพยุโรปค่ะทำให้ในปีที่แล้วนะคะมีปริมาณ ของสินค้าการเกษตรบางประเภทนะคะที่ล้นตลาดนะคะแล้วก็ทำให้ต้องทิ้งเป็นจำนวนมากค่ะอย่างเช่นผลิตภัณฑ์ประเภทนมนะคะแล้วก็ทำให้ตลาดนั้นบิดเบือนด้วยอย่างสิ้นปีที่แล้วนะคะมีธัญพืชจำพวกซีเรียลนะคะแล้วก็ผลิตภัณฑ์นมไม่ต่ำกว่า สิบสาม ล้านตันที่ต้องทิ้งนะคะหรือว่าต้องขายออกไปค่ะ
ครับส่วนอีกปัจจัยที่อีกปัจจัยหนึ่งนะครับที่ถือว่าอันตรายเหมือนกันก็เป็นเรื่องของการเก็งกำไรราคาอาหารนะครับเมื่อนักลงทุนเห็นว่าราคาอาหารพุ่งสูงขึ้นพวกเขาก็เอาเงินมาลงทุนในพวกอาหารเหล่านี้นะครับอย่างเช่นการขายอนุพันธ์ประเภทหนึ่งที่เรียกว่าฟิวเจอร์สนะครับก็คือการทำสัญญากับวันนี้นะครับแล้วก็ว่าจะซื้อสินค้าใดสินค้าหนึ่งด้วยราคาที่กำหนดเอาไว้ในอนาคตสิบปีที่แล้วนะครับทั่วโลกซื้อขายฟิวเจอร์กันประมาณ หนึ่งหมื่นสามพัน ล้านดอลลาร์แต่ว่าตอนนี้นะครับเพิ่มขึ้นเป็น สี่แสน ล้านดอลลาร์เพิ่มขึ้นเกือบ สี่สิบ เท่านะครับ
ค่ะ
และการทำแบบนี้ก็มีแต่เสียกับเสียนะครับเพราะว่าอาหารที่จริงๆแล้วที่ซื้อแล้วเอาไปกินกันจริงๆนะครับนับเป็นเพียงแค่ สองเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นครับอีก เก้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ เป็นการเก็งกำไรทั้งสิ้นแล้วก็การทำแบบนี้ก็เป็นวังวนด้วยเพราะว่าราคาที่เพิ่มขึ้นนะครับก็ทำให้นักเก็งกำไรยิ่งเข้ามาลงทุนแล้วก็จะเกิดเป็นฟองสบู่สุดท้ายครับคนที่เดือดร้อนก็คือคนที่อยู่ในประเทศยากจนครับ
ใช่ค่ะแล้วถ้าเกิดพูดถึงสองประเทศนะคะที่กำลังเป็นประเทศกำลังพัฒนากำลังมาแรงมากนั่นก็คือจีนแล้วก็อินเดียสองประเทศนี้ก็จะเป็นที่จะต้องปรับตัวรับกับอาหารแพงเหมือนกันอย่างที่ประเทศอินเดียนะคะก่อนหน้านี้เนี่ยก็เคยนำเสนอไปนะคะเรื่องของหัวหอมแพงนะคะหรือว่าวัตถุดิบบางประเภทที่ใช้ทำอาหารหลักของชาวอินเดียมีราคาสูงขึ้นทำให้เขานั้นเนี่ยต้องซื้อหาเนี่ยมารับประทานอาจจะน้อยลงไปอาหารอาจจะไม่อร่อยเหมือนเดิมนะคะนอกจากนั้นแล้วเนี่ยชาวอินเดียส่วนใหญ่ก็จะใช้เงินเดือนนะคะของเขาเนี่ยประมาณ
ครับ อืม ครับ อืม
ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ไปกับค่าอาหารแล้วนะคะก็เลยอาจจะไม่มีเงินไปจับจ่ายใช้สอยอื่นๆนะคะแล้วก็รัฐบาลเองก็พยายามที่จะแก้ไขเรื่องของเงินเฟ้อค่ะโดยการปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยไปแล้ว เก้า ครั้งนับตั้งแต่ปีที่แล้วแต่ก็ดูเหมือนว่าจะไม่ได้ผลสักเท่าไหร่เพราะว่าดัชนีราคาอาหารยังคงเพิ่มสูงขึ้นแล้วก็เป็นเพราะว่าเศรษฐกิจของอินเดียเติบโตอย่างร้อนแรงนะคะก็เลยทำให้ค่าแรงมันสูงก็แก้ปัญหาเงินเฟ้อค่อนข้างจะลำบากค่ะ
อืม ครับอย่างจีนเองก็โดนปัญหาคล้ายๆกันนะครับมีครอบครัวหนึ่งครับที่อยู่ในมองโกเลียในนะครับเขาบอกว่าปัญหาราคาแพงทำให้พวกเขาต้องกินข้าวน้อยลงครับปกติจะกินเนื้อมากกว่านี้ตอนนี้ก็เหลือแค่กินข้าวกับกินผักนะครับเพราะว่าราคาเนื้อหมูตอนนี้ก็พุ่งสูงเป็นประวัติการณ์นะครับอย่างราคาของแอปเปิลเองก็สูงขึ้นจากเมื่อก่อนกิโลละประมาณสี่สิบบาทตอนนี้ก็เป็นแปดสิบบาทแล้วก็กระทบกันไปหมดนะครับเงินเฟ้อของจีนเองในเดือนพฤษภาคมก็สูงที่สุดในรอบสามสิบสี่เดือนด้วยครับ